สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ วันนี้เราอยู่กับพี่เอชัยยานะครับ
ครับ
วันนี้พี่เอมาเยี่ยมยีเจ้าของแบรนด์ยอดรักที่โกดังสินค้าของเราเลย
คุณรู้หรือยังเจ้าของตัวจริงเขาคือคนนี้
อ่า นี่เลยครับเออ
ไม่ใช่ผมครับ
พี่เอดื่ม
แต่ผมอะดื่มเป็นประจำอยู่แล้วครับ
อ่า ถูกใช่ไหมโอเค
กาแฟยอดรักครับ เป็นกาแฟที่รักกันทั้งครอบครัวจริง ๆนะครับแล้ววันนี้ขออนุญาตนะน้องยิดบอกว่ามาพามาดูโกดังนะครับ
อ่า ได้ครับนี่
คุณแม่คุณพ่อล็อตใหม่เข้ามาแล้วนะครับ
นี่
คุณเห็นปะนี่เต็มเลยพร้อมส่งเลยนะ
ใช่ครับ พร้อมจัดส่งนะครับ พี่เอไหนบอกโปรลูกค้าหน่อยโปรพิเศษสำหรับพี่เอคนเดียวที่ผมบอกไปว่าต้องจัดให้ลูกค้า
ผมนะบอกเลยนะว่าใครพลาดโปรนี้นะ ถือว่าพลาดโอกาสดีๆในชีวิตเลยนะครับ
อ่า อ่า
โปรในวันนี้คุณเคยเคยจัดเอาไว้โปรหนักก็คือสี่ห่อ
สี่ห่อหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท แต่คุณคุณรู้เปล่าว่าบอสผมเนี่ยเขากล้าเขากล้าดีมากเลยนะตอนนี้นะฮะ
ครับ อ่า
หกห่อครับคุณหกห่อนะหกห่อคุณจ่ายแค่หนึ่งพันห้าร้อยบาท
อ่า อ่า คุ้มไหม
คุ้มมาก
ยังไม่พอ เอางี้จัดส่งฟรีปลายทางผมไม่คิดเพิ่มด้วย
อืม
รีบเลยนะ คุ้มไหม
เพราะฉะนั้นคุ้มมากๆเลยครับรีบนะคุณโปรดีๆเด็ดๆแบบนี้นะครับอืม
<laughs> รีบเลยนะครับ โอเคครับ